อร่อยมาก อยากกินก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่มีลูกชิ้น มีไก่สับ แล้วก็มีกุ้งค่ะ เดี๋ยวทำลูกชิ้นกินเองกัน นี่ออกจากช่องฟรีซ เทใส่เครื่องปั่น ซื้อสำเร็จรูปค่ะจากแมคโครมานานแล้วแช่ช่องฟรีซไว้ เอามาทำขนมจีบ หอม เดี๋ยวกดหมูก่อนแล้วกัน อยากปั่นให้ร้อนนะคะ ต้องใส่น้ำแข็งไปด้วย ปั๊มน่าจะดีกว่า เย็นจัดๆ แล้วก็ อันนี้คือแบบเย็นเย็นมากเลยรู้ว่าเย็น แค่นี้แหละค่ะพอละ ไปตั้งน้ำกัน ให้เดือดแล้วก็ปรับลดลงแล้วก็ค่อยใส่ตอนระหว่างต้มลูกชิ้นจะไม่ให้เดือด เราจะไม่ให้เดือดนะคะถ้าเดือดมันจะแตก ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะนี่แล้วก็ทำน้ำเย็นไว้รอ เดี๋ยวเราก็จะไปน็อกน้ำเย็นค่ะ ลูกชิ้นที่สุกก็จะลอยขึ้นมาแบบในคลิปนะ นี่ค่ะลูกชิ้นของกิฟ เดี๋ยวลองชิมดูนะ อร่อยมาก